ตัวแตกเลยกูเสียหน้าชิบหาย
อ่ามึง สร้างมัน เอาหัวหลอกกัน
เอียงลอยมาวะนี่ตีใส่แม่งเลยหัวหลอกตี
ตีสิกว่าบอกตีสิกูให้ดัง
ตีหัวหลอกมันบ่ อู้สวยแล้วพี่น้องสวยแล้วพี่น้องพี่น้องตายมึงตายมึงหยุดมึงหยุดมึงหยุดฟาดฟาดดอกเอาตีเข้าไป
อ่ากูตีมึง อีหาหิมะทอดกรอบ
ปิวไปได้สั่งแม่
เฮ็ดหยังฮ่ากูสตีตี
เฮ้ย ว่า ก็สั่งกู
ฟาด
ฟาดมันกูตีกลับ
หัวขาดค่อย
เอาไปเลยวะดูนี่
อุ้ยลูกคุยฟาดอ่ะ
นี่วัดดี เออ มันของข้า
โดด
โดดโดด
มันเฮ็ดหยัง
โดดโดด
เดี๋ยวมันเฮ็ดหยังกันมันเฮ็ดหยังกัน
ว่าคนตามตายแล้วหาทำเป็นฟาดหนึ่งดอก
คุย คุย
บ่ติด
เออ
ไปติดบักค่อยแท้
ติดกูดอกคุย
บ่ติด
ลูกอีหำเหม็น
กูดอกบ่ติดกูดอกบ่ติดกูดอกบ่ติดกูดอก
เฮ็ดกูทำแม่งดีอีหามก็เฮ็ดกูเด้ มีฟาดมันไป
เออ ฟาดกู
เอา
ลูกบอลลูกเอากูสิตี
เพื่อนกูตายแล้วเฮ้ยกูจะไปจังไดดีกูจะไปจังเอาหมู
กูสิตี ขอตีเด้อบักดำทำหน่อยไปจังไดดีกูสิไปจังไดดีกูสิไปจังไดีฟาดแล้วฟาดแล้วฟาดแล้ว
บ่ได้บ่ได้บ่ได้กูขอต กูกูขอตีแล้วกัน
กูสิไปจังไดดีเนาะฟาดหนึ่งดอกฟาดบ่ถือ
โอ้ย
เจ็บชิบหายเลย
โอ้ยมึงเฮ็ดกูแม่งเด้
มึงฆ่าจังนะกูจัง
อุ้ย เอา
เอานี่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 โอ้ยเลยีโอ้ยบ่ถึกดอกบ่ถึกบ่ถึกบ่ถึกนี่กูตีกลับแมงบ่ถึกบ่ถึกเย่แล้วแรงขี่มา
เอามันหนีแล้วแบบนี้กูต้องต กูบ่เสียถือตึกตึก อุ้ยแม่งตายแล้วพี่น้องฟาดไปหนึ่งดอก
เอ้ยลูกอีดำ
มันตีมาตีกลับ
เออ ฟาดตังมึงไงกูกินหยังเฮ้ยฟาดไปเด้อพี่น้อง
กูจะฟาดหัวมึงไอ้ควาย อีหาแก่แค่แล้ว ไอ้ฟาดฟาด โตทะลุได้ครับโปพี่แนวกูโปกูโป
เอาคุยมึงดูได้ได้ชิบหายหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย อ้าว ตายแล้วกูตายแล้วกู เอ้ย
อุ้ยแมงเอ้ยมันเข้าตก
บ่ธรรมดาหรอก
โจทีแมงตี
เอา คุยมาอย่างกะตี
ได้ตีแล้วเอ้ยเจอนี่นี่นี่กูสิตีกูสิตีจนกว่าจะแพ้
จังแม่พี่น้องเด้อต้องต้องขามัน นี่เลยนี่เลยฟาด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 
แลนไปแลนมาอยู่กูเมื่อยสิตายมึงสงสารกูในอินหาหนูเอ้ยมันหนูหรือหมาเนี่ย
ฟาดฟาด ฟาดไปนัดเดียวลอยบักสูงสูงเก่านั้นโอ้
โอ้ลอยบักสูง ตายแล้วตายแล้ว
สูงแล้วสูงแล้วสูงแล้วหิมะตอดกบแม่งลอยสูงสูง
ตายแล้วกูสิตีกูสิตี กูสิตีกูสิตี
กูกู
กูสิกู
กู กูต้องตีให้ได้ มันเห็นยังกันวะ
คุยคุยแม่งเฮ็ดยังกันเอ้ยมึงเฮ็ดยังกัน
กูรู้แล้วต้องลงมือกันสุดท้าย
อุ้ยรู้แล้ว เออหลวมมือกันว่ะ
ขามัน
มาขามันเร็ว
แลนไป เอ้ยเอ้ยซอยกูเลยไอ้เครื่องยิงลูกบอล
เครื่องให้อย่างกระสังมันซอยมึงบ่ได้มันซอยมึงบ่ได้ มันซอยมึงบ่ได้มันซอยมึงบ่ได้
มาแล้วมันมาแล้ว
มันซอยมึงบ่ได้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 